เว้าไป ทำงานบรรยาย บรรยาย
บรรยาย
ตำบักหุ่งนี่
โอ้ วิธีตำบักหุ่ง ตอนแรกก็ใส่บักพริกกระเทียม ตอนนี้กำลังตำจ้า ตำบักพริกอยู่ เปล่าเปล่า
กระเด็นเข้าตาเนี่ย ตำบักหุ่งก็ฮีหาฮีตา
เอาคือใส่หลายแท้บักพริกเครื่องครกพุ้นน่ะบัดนี้
นั่นละแนวมัน
นั่นน่ะ มันยังแซ่บ ไม่เห็นหุ่งบ่
จากมันมืด มืด
เห็น เห็นอยู่
นี่ละจ้า นี่ มาเฝ้ามาพี่ จะตำแหลกลายมาคุ
ผักหมดที่ละ
มาพี่
อยากจะต้องต่อเสื่อม มาว่าไปซื้อปลาแดก
ไปซื้อปลาแดกนะ
มา บรรยายเด้อเธอ เฮาสิหยิบหยังเธอก็บอกอันนั้น
ค่ะ เอาเร็วๆ ตอนนี้ก็ใส่มะเขือเทศเลนลงไป เอา
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
มะเขือเทศ
เออ
ภาษาไทย
ภาษาลาวเขาเรียกอะไร
ภาษาลาวเรียกมักเล่น ภาษาลาวแท้ๆ มักเล่น ตอนนี้ก็กำลังใส่มะนาวลงไป
เอา เราบ่เตรียมพร้อมเนาะ
จ้า <laughs> แม่ค้าตำบักหุ่งจังได๋บุ ตอนนี้ก็ใส่
เขย่า เขย่า
ปลาร้า <laughs> กำลังสิใส่ปลาร้า ภาษาอีสานก็ปลาแดก <laughs> ตอนนี้ก็ใส่ผงชูรส ผู้ใดเบิ่งดู เพิ่นพี่อ้อยบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส
ภาษาลาวเอิ้นหยัง
ภาษาลาวกะแป้งนัว
แป้งนัว
จะเป็นได้หลาย ใส่น้ำตาล ภาษาลาวนี่ก็น้ำตาลคือกัน
มากินส้มตำ นั่งตำ
ถือขวดน้อยมานำเด้อ วางสิ ติ๊ก ไปดำนาหวา
แล้วทีนี้ทำไง
ตอนนี้ก็ยั่ว
โคเล โคเล
โคเลอยู่
ภาษาลาวกับโคเล โคเล
เอ้ย
เอ้ย
เป็นตาแซ่บซะบ่นี่
ตอนนี้กำลังเอาเส้นนั่นมะละกอ
แล้วก็ใส่เส้นมะละกอ
เส้นมะละกอ ภาษาลาวกับบักหุ่ง
เตรียมครกเลยบัด
โอ้ย เราไปสว่างเถอะ
ไปเฮ็ดหยัง
บ่รู้แล้ว บ่ได้ถาม
สิมาแล้วหวะ
มาแล้ว เหาะหาก็ฮอดเฮือนพอดี
นะ ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็เราเห็นเรามากับพุ่นล่ะ ไปรับลูกเรามา
ลูกยัง ลูกเราบ่ได้ไปโรงเรียน
เอา เราว่าไปนะ
บ่ไป
บ่ได้ไป คือว่าไปรับหั่น
จักบ่ฮู้นำลาว
รับอยู่บ้านมาผิดหรือเปล่า
เอาบักบ้านี่ก็ซอดมากกับ
คือบักบ้า บักใดล่ะ <laughs> สิว่ากันก่อนนี่ บักอยู่นี่บ่
หอมยัง
บ่นะ
หอมบ่
หอม กำลังหอม ขอว่าปลาแดกสิบ่พอ
ชิมนี่ไง
เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง แซ่บบ่
มันหน้าใหญ่
ปลาแดก
ปลาร้าใช่ปะ เพิ่มปลาร้า
พอแล้วล่ะ พอ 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 ป้า กินเบิดนี่ก็
โอเค
หอมลง
เรียบร้อย
เบิ่งสากกับครกเด้อจ้า ทุกคน สากกับอันบักใหญ่หนึ่งค่ะ พุ้นน่ะ สาก พุ้น
เฮือนนี้มักของใหญ่เนาะ
เบิ่งครกนิดเดียว
ปูสาดเด้อ ปูสาด
เสร็จแล้ว
พร้อมเสิร์ฟ
ปูสาด
ยกนิ้ว ยกนิ้ว